กราบสวีดัสสวัสดีชาว EmpireAndPuzzleThailand ทุกคนทุกท่านนะฮะ Future Talk EP 3 ก็จะมาพูดคุยถึง Untold Tales ที่ทางเกมได้บอกมาว่าฟีเจอร์นี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ถ้าหากว่าทุกอย่างสมบูรณ์แล้วก็อาจจะทำการเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปี หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้น โดยในปีนี้ทางเกมบอกว่าจะยังไม่มีซีซั่น 6 ออกมา แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเปิดตัวอีเวนท์ที่มีความคล้ายคลึงกับมินิซีซั่นแทน Untold Tales จะเปิดบทหน้าแรกโดยการย้อนกลับไปที่ซีซั่น 2 Atlantis ซึ่งส่วนตัวผมโดนเล่นนะว่าเนื้อเรื่องของ Untold Tales ของซีซั่นต่างๆ นั้นอาจจะแตกต่างกันไปเลย เหมือนกับนิทานอะที่จะนำเนินเรื่องเป็นเรื่องๆไปเลย หรือไม่งั้นก็อีกแบบนึงก็อาจจะเป็นอาจจะเอาเรื่องราวของทุกซีซั่นมารวมกันก็ได้นะฮะ แบบเรื่องราว Untold Tales ของทุกซีซั่นก็อาจจะเชื่อมต่อกันก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ทางเกมก็เพิ่งปล่อยข้อมูลออกมาแค่เพียงรูปหน้าปกของคลิปนี้แค่นั้นเองนะฮะ ข้อมูลที่ได้จาก Untold Tales ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะ ขอให้สุ่มได้ตัวดีๆแจ่มๆกันนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิป และกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม